มาเบิ้ลแบบรัวๆ
分身。
แทบแบบ ไม่หยุดนะผม
行くぞ。
ไหลดีไหลดีขนาดนี้ มาเบิ้ลแบบรัวๆมาดิมาดิ
影分身。
คูณ8แล้วด้วย
忍法。
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมนินจาของสมูทตี้นะครับผมเกมใหม่เลยแหละ จัดอีกสักหน่อยดีกว่าครับผมเรามาจัดกันอีกสักหน่อยดีกว่านะครับผม
奪え。
เรามาจัดกันอีกสักหน่อยดีกว่าเกมใหม่นะครับผมเกมนี้
分身。
นะครับผม มาครับผมมาดิครับผมแล้วแยกล่างมาครับผมวายมาเป็น6ตัว
行くぞ。
มาเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ได้ให้ดูตารางการจ่ายเลยไม่ทันให้ดูเอาใหม่เลยครับผม
影分身。
และเข้าเลยไหมล่ะ และเข้าเลยไหมล่ะ รับไปที่150แล้วครับผมแล้วก็ได้โบนัสอีกด้วยนะครับผมมาโบนัส ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
この力を見せてやる。
คืออะไรครับผม1คูณ1คูณ2ออกมา เอาดิคุณจะได้โบนัสเปล่า คูณ อุ้ยคล้ายๆกับไอ้ต้นไม้นำโชคเลยเกมเนี้ย
奪え。分身。
เหมือนกับต้นไม้นำโชคเลยอะ อุ้ยดาวกระจายมาจิ้ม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  เหมือนกับต้นไม้นำโชคเลยถ้าเราให้แบบเต็มแผงอย่างเงี้ย แล้วแบบตัวตุ๋ยก็จะเพิ่มขึ้นนะ เหมือนต้นไม้นำโชคจัด เหมือนจริง นะครับ เอาดิ เอาขึ้นมาอีกสวยสวย
影分身。
ออกแนวกับต้นไม้นำโชคเลยครับผมพูดแล้วพูดว่าเดี๋ยวน่าจะไปเล่นสักหน่อยดีกว่าพูดแล้วก็คิดถึงเกมนี้ แล้วรวมคูณกันครับผมน่าจะถึง100 200เลยเปล่า
これは忍者の力。
1,400 ถือว่าสวยอยู่ ถือว่าสวยอยู่เดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะ แหมเมื่อกี้เขาเรียกว่าเล่นเป็นพอเป็นวิธีเล่นพอเป็นวิธีกันไปก่อนนะครับผม เล่นพอเป็นวิธีไปก่อน
分身。
มาแล้วครับคือคูณ4แล้วแยกล่างแยกล่างมา
行くぞ。
อย่างนี้ก็สวยงามแล้วคูณ4แล้วคูณ5ขยับเป็น
影分身。
แยกล่างกันมารัวๆวาย2ตัว3ตัว4ตัวแล้วมาคูณ6อีก240และไหลยาวๆครับผมไปคูณ8โอ้โห ไหลยับจัด ไหลยับจัดครับผม 6,000 โอเคถือว่าสวยถือว่าสวยเปิดเกมมาสวยอยู่
忍法。
奪え。
มา
分身。
เอาดิ เอาดิ สวยงาม
行くぞ。
สวยงาม
影分身。
เอาดิไหลยาวจัด เอาดิ ไหลเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไหลเรื่อยๆอ่ะ
忍法。
ได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ แล้วคูณ7
奪え。
โอ้โห รอบต่อไปผมขอเทอร์โบเลยอะจริง โอ้โห ไหลอย่างงี้
分身。
แยกล่างมารัวๆจัด คูณ10แล้วด้วยโอ้โหขึ้นคูณดีด้วยนะ
行くぞ。
เอาดิ โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อยนะผม 7,300 มาครับผม ผมขอดอกสุดท้ายครับผม ผมขอดอกสุดท้ายแบบเทอร์โบครับผม
影分身。
มาฮะ ดอกสุดท้ายครับผม
忍法。
มาฮะ มาฮะ
奪え。
มาเบิ้ลแบบรัวๆ มาเบิ้ลแบบรัวๆ มาเบิ้ลแบบรัวๆ
分身。
แทบแบบ ไม่หยุดนะผม
行くぞ。
ไหลดีไหลดีขนาดนี้ มาเบิ้ลแบบรัวๆ
影分身。
มาดิ มาดิ คูณ8แล้วด้วย
忍法。
แล้วเข้าไปอีก คูณ9เข้าไป และคูณ
奪え。
10 คืนคูณ10แล้วมี Y 4ตัว2,700
分身。
คูณ11แล้วมี Y อีก4ตัว3,000 โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมไปด้วย แล้วว่าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม